ครับสวัสดีครับ สวัสดีซีแฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอล ₺เพลิน Official ครับ ไปแล้วกำลังจะเดินทางแล้วรถบัสครับ อ๋อคือได้คนนั่งหนาไหมอ๋อ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือได้คนนั่งหนาไหมอ๋อ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เดินทางปลอดภัยครับไป ไปครับเดินทางแล้วพี่น้อง ทีมรถบัสครับ ทีมรถบัสกำลังเดินทางครับกำลังออกเดินทางครับส่วนทีมเวทีเฮาก็กำลัง เล็งเก็บเวทีครับตอนนี้เล็งเก็บฟอหนาอยู่ครับ ส่วนตัวเวทีทีมงานก็กำลังไล่เก็บด้านข้างด้านหลังครับพี่น้อง มื้อนี้เดินทางกลับนะครับพักแรม1 วันนะครับที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อย่าลืมพี่น้องมื้อนี้ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับอยู่ที่ สามพร้าวนะครับ สามแยกปตทครับ ไปให้กำลังอยู่อุดรธานีนะครับไปให้กำลังใจทีมงาน สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับอยู่อุดรธานี รับเชิญนะครับศิลปินวงหนึ่งนะครับรับเชิญศิลปินวงหนึ่งครับ ไปบ่ได้ก็สามารถเข้าไปรับชมได้ที่กลุ่มปิดนะครับทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับพี่น้อง ไปให้กำลังใจได้ครับ ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเลยครับถามราคาได้เลยครับ ราคาน่าจะน่ารักน่ารักครับบ่แพงนะครับพี่น้อง เป็นอาจารย์นักดนตรีครับมาแล้วครับ เดินทางกลับพักแรมที่โดมนะครับ ไปแล้วเดินทางแล้วเดินทางแล้วยังบ่ครบนะครับ สูตรแดนเซอร์ครับ บางคนก็ไปเซเว่น คันหนึ่งอยู่ด้านในครับ คันหนึ่งออกไปแล้วครับคันแรกก็จอดอยู่นี่สองคันอ๋อคันเหลืองออกไปแล้วครับ สี่คันครับเดินทางกลับโดมครับ ไปแล้ว ส่วนทีมงานกำลังเก็บครับบอลกับเรือเก็บลำโพงสองคันครับกับสายเมนใหญ่ เหลือเก็บลำโพงสองคันครับ เร่งลือด้านหลังลือเวที มื้อนี้ ทีมบอลก็จะ กลับโดมคือกันนะครับกลับไปพักแรมที่โดม ก่อนจะเดินทางเพราะเดินทางไปหนางานบ่ได้นะครับ เพิ่นมีงาน จะลงรอ เพิ่นแจ้งมาอีกรอบหนึ่งครับ ว่าจะสามารถไปหนางานได้บ่ถ้าเพิ่นมีงานเฮาก็พักแล้วก็เดินทางเช้าครับไปตั้งเวที แล้วก็มื้อนี้พักแรมหนึ่งมื้อครับพักผ่อน กำลังเล็งเก็บเลยครับ ทางในวัดก็ทันแล้วงานนะครับ มื้อนี้น่าจะเป็นการถวายมหากฐินนะครับ แล้วก็เก็บของเฮ็ดงาน มื้อนี้งานเฮาก็เป็นมื้อสุดท้ายพอดีนะครับ ก็มื้อนี้หลังจากเสร็จภารกิจแล้วก็เดินทางกลับไปพักผ่อนครับ หนึ่งมื้อ มื้ออื่นเฮาลุยงานต่อนะครับ อยู่มหาสารคามครับ เดี๋ยวรอถ้ามีการเปลี่ยนแปลงครับ เดี๋ยวจะแจ้งอีกเทื่อนึงนะครับ แต่เบื้องต้นคือเดินทางกลับโดมทั้งเบิดนะครับ ทุกคัน กำลังเร่งเก็บนะครับ เก็บด้านข้างก่อนนะครับ ให้ทีมประดับได้เฮ็ดงานเสร็จนะครับ เก็บด้านข้างด้านหลังครับ ลงมา ไล่ลงมาให้เหลือแต่ตัวเวทีนะครับ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บอลก็ขอขอบคุณครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้อง เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ